เอาล่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Right Mix นะคะ มันเป็นเกมแบบผสมเหล้า ซึ่งตอนสมัยก่อนเล่นเกมนี้แล้วแม่เรียกว่าเกมฆ่าบะเกมเหล้าสังหารบาร์เทนเดอร์ <laughs> Welcome Let's Mix มันมีอยู่สูตรหนึ่งที่ จะทำให้อีตัวเนี้ย อีบาร์เทนเดอร์เนี่ย มันดีใจจนยกแก้วออกมาโชว์เลยจำไม่ได้ว่าสูตรอะไร เดี๋ยวต้องลองดูเก่า เอ้ย ลองดูก่อน
พี่ไม่อยู่น่ะวันที่31
อันไหนวะ มันก็จะให้เราผสมไปมั่วๆ เนิบๆเนิบ
พี่บอกหรอก
ๆอันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย แคนเบอรี่จุย ใส่
โอ้ยนี่มันโหดร้ายอ่ะกับผู้หญิงอ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ปรุก ใส่มะนาวที่ติดคอไปเลย
โอเล่พูดอย่างนั้นมันไม่กล้ามานะแอิมอ่ะ
จ ก
เงินเนี่ยมันมีแต่มันไม่กล้ามานะ
แล้วก็กิน ต้องแอบมองก่อน
อย่าหัวอ้างรู้ไม่มี
ดูซิว่าจะฆ่าตัวตายด้วยวิธีแบบไหน เจอเหล้าชนิดนี้ไปทีนึงเนี่ย เมื่อกี้ไปปรับเสียง ฮะ
พี่จะทำแอมลงได้ยังไง
มันบอกว่ารสชาติดีหรือเปล่าวะ โอ้ 6,000 กว่าคะแนน เกือบถูกแล้วอะมั้ง
อาจจะได้อย่างอื่นแทนพี่ก็ได้
ไม่รู้สิ คอน ชื่อ วอดก้า
เขาเรียกว่าสูตรบุรุษ
เหล้าแพงแล้วมั้งเนี่ย orange juice cranberry lime juice poison fruit เหรอ tonic เหมือนจะเป็น อะไรสักอย่างมั้ง จำไม่ได้ แคมปายแล้วทำไมมีแคมปายสองอันนะ ยีน <laughs> มาแบบเล่าแบบโคนันเลยไหมจ๊ะ
ไม่ทันอีแอม
แควาดอส เวลม็อบ เวลมอส นี่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ละ
มันก็บ่นอยู่ที่บ้าน
เริ่มเข้าเรื่องโคนันทุกทีเลยเวลามองเล่าเนี่ย <laughs> พวกชายชุดดำ ในขณะนี้เมืองไทยเราก็ยังมีพวกขาวชายชุดดำ ช่างมันเถอะ อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลย
มันทำตรงนี้แรง
คาโก้ ครีมทริปเปิลเซเว่น
บวมๆคือยังไงวะ
มันน่าใส่
อ๋อ
ใส่ไปมั่วๆ เดี๋ยวใส่มันทุกอันเลย
รู้สึกว่าปาล์มบวมๆนะ
ใส่วอดก้านิดนึง ใส่หยดหนึ่ง
ล้อเล่นนะไม่เอานะ
ใส่2 หยด แคมไป
ไล่เป็นหมาเลยนะ
ใส่สักนิดโทนิก
รู้แล้วไม่ได้พูด
เอาอะไรดีนะเอาเวลมอส <laughs> เวลมอสลงไป มีอะไรอีกมั่งนะ
มาเอาเปล่า 104เอาด้วยดิ
ใส่จีนลงไป <laughs> ยีน ใส่ทีละกระติดหนึ่ง ทีละกระติดหนึ่ง
ไหนว่าจะเวล
ผสมกันมั่วแล้วเนี่ย ไม่เอามะนาวใส่ติดคอไปเลย แล้วก็หยิบมะนาวมาหั่นได้ เสียงดังกกกกกก โอ้โหใส่มาเป็นน้ำเลยเนี่ย คือบาร์เทนเดอร์เตรียมตัวตายได้เลยเมื่อเจอเหล้าแก้วนี้ไป
ฟาร์มพี่ตั้มบอกว่าเห็นเด็กผู้หญิงทีหลังก็เด็ก
หืม อึก โอ้โหเอือ เอือ
มันก็ไม่รู้สิ
เดี๋ยวมันมีตายท่าหนึ่งอะโคตรชอบเลยอะเดี๋ยวจะหาให้ดูก็กัน ขึ้นสวรรค์แล้ว <laughs> ขนาดนี้เขาได้ไปสู่สุคติแล้ว โห ถือว่าเยอะอยู่นะแต่เมื่อกี้ 6,000 เลยอะใส่มั่วนั่นน่ะ
ฟาร์ม โยน่ารัก
<laughs> ดีใจจนขึ้นสวรรค์เวลากินเหล้าไปทีหนึ่งอะเอาอะไรว่า มันต้องผสมอะไรมั่งนะถึงจะได้อีท่าตายนั้นนะโคตรชอบเลยอะ <laughs> แบบชอบจัดเลยอะ เราจะใส่มั่วให้หมดทุกอันเลย ใส่น้ำแข็ง ใส่ได้อีกก็ใส่มะนาวไปเลย แล้วก็กิน ไหนดูสิ เหล้า แก้วนี้จะทำอะไรกับบาร์เทนเดอร์คนนี้ เอิก โอะ เสียงดังแฮะ บาร์เทนเดอร์บอกกินทีหนึ่งกูเป็นมังกรเลย เอ๊ะมันเหล้าขวดไหนวะอยากรู้จริงๆเลยต้องผสมมันไปเอาเหล้าชนิดแบบดีๆไปเลย
แคสเกมที่อยู่เนี่ย
เนี่ยเอาเหล้าไปเลยเนี่ย
เชื่อกูสิ ไม่ได้จอย
แล้วก็อันนี้
ยังไง
อันไหนดีแคมปายก็กัน โอเค
ไม่ได้รู้หรอกนะ
ขยับนิดนึง
อยู่ที่ตอนนี้
อยากจะหาอีท่าตายกันมากเลยอะ <laughs> ลืมสูตรไปแล้วด้วยว่าทำอะไรอะไรยังไงบ้าง เพราะตอนนั้นมันเล่นก็นานโขแล้ว
ตัวเองมองเขาเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
นี่ไง หึ <laughs> กับพริบตาแบบ <laughs> ตาย
จ้า
ทีนี้เราก็จะมาโชว์ฉากเขย่านาน ไม่ใช่แล้ว ไหนดูซิเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใส่แค่พวกนี้ลงไป
ถ้าเห็นมีที่ไหนเจอตัวเดียวเลยนะ เอาเหรอแล้วให้อีกไม่ได้เหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ เด็กเรารู้เลย
ติดคอเลยทีเดียว <laughs> ไปสู่สุคติแล้วคุณบาร์เทนเดอร์ บ๊ายบาย เจอกันโลกหน้า 1,800 เดี๋ยวนะ จะเกิด เอ๊ะ จะว่าไปจะเกิดอะไรขึ้นที่เราเขย่านานนะ
เอาอันที่ดีที่สุดดีแนะนำน้องก่อน
เราจะทำการเขย่านาน อาจจะเบาเสียงด้วยนิดนึงก็ดีนะ เราทำสาร <laughs> เราทำสาร <laughs> ไงเล่ามันระเบิดได้ 0 พอยต์ค่ะ อันไหนว่า ลองมั่วหน่อยก็แล้วกัน เอ๊ะ เขย่านิดเดียวพอเดี๋ยวระเบิดอีก หั่นเลย เทใส่ เมื่อกี้เป็นสูตรเก่านะ ที่ว่ามันบอกว่าดีๆอยู่ แต่ก็ต้องดูแล้วนะว่า อันไหนมันใช่อ่ะ เพราะลืมไปแล้ว โอ้ เย้ถูกด้วย สรรเสริญแก้วเลยค่ะ <laughs> ดูบาร์เทนเดอร์ตาแป๋ว คือใส่วอดก้าแล้วก็แคนเบอรี่จุ้ยด้วย วอดก้าค่อนหนึ่งแคนเบอรี่จุ้ยนิดนึงแล้วใส่น้ำแข็งตามอ่ะถ้าสูตรเนี้ย เคยจำประมาณว่าอะไรว่าแคนเบอรี่จุ้ย กับอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะ ก็เห็นวอดก้า เอ๊ะวอดก้าหรือเปล่าวะ อ่ะเช็ค วอดก้าหรือเปล่าวะ ลืมชื่อ ตายแล้ว นั่นแหละนะ ถ้าผสมไปมันก็จะได้รสชาติดีแล้วนะ จากสูตรเก่าที่ว่าผสมผิดไปนิดนึงเพราะใส่อย่างละขึ้น เออ 16 ตัน ฆ่าตัวตายกันอย่างนี้เลยเหรอ428มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอใช่แล้วเอาวอดก้าใส่ แล้วก็จะใส่มั่วกัน เอากดผิด ใส่ทีละหยด ใส่ทีละหยด ลองใส่อย่างเดียวสิ
เธอไปจ๋าถึงแล้ว
มันเทเหล้าทีนึงเป็นสายเลย อย่ากดมากเลยเดี๋ยวระเบิดอีก ได้ข่าวว่าฉันส่งอันนี้แล้วทำไมออกมาเป็นสีขาวเลยเนี่ย มันต้องแอบเหลือบ <laughs> พ่นไฟซะแล้ว เราเป็นพวกไม่มีอะไรเล่น
นี่มันเล่น
ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเกมนี้
ตัวเอก
มันนานมาแล้วแหละที่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ก็เมื่อกี้ตัวเอกยังอยู่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอ
ทำไงดีวะ ใส่ไปนิดนึงอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายของเกมนี้โดยการใส่ให้หมดทุกอันนะจ๊ะ
เล่นตัว
ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วดูซิบาร์เทนเดอร์จะไปแบบไหน
เห็นยังอ่ะ กูช็อก
<laughs> ฆ่าตัวตายเลย เอาอีนี่นี่ กำลังจะดูอย่างเพลินๆอีนี่อยู่ดีเสนอหน้าเข้ามาขัด
โสดนะคะ
13 คะแนน ต้องเทหมดทุกอัน
คือถ้าโสดไปไม่มีแฟนนี่เสร็จแอมแน่อะ ส่งนะคะคือ รับรอง มีพี่เอ็ม ไม่ใช่พี่เอ็มจ้ะ
เย่ ใส่มันลงไปเลย
มีโทร 15เอาไหมจ๊ะ
แคมปายมี2อันอีกขวดหนึ่งไม่นับก็แล้วกัน
เปล่าก็มันผงรักโคโน หลักรองเรท60 BPM
ใส่น้ำแข็งก็กันไม่ใส่มะนาว
มันรู้ว่า กับมันไง
มะนาวเอามาสับ
รักอ่ะมันชื่อน้องทอย
เทส้มลงไป เทไปกระปิดหนึ่ง
กูก็บอกเอง ถ้ามีเงินคือถ้าทางมันลงแล้วอะเพราะมันเล่นตั้งหลายตัว แล้วก็ขยันเวลเลยนี่หา แต่กูพูดได้เลยถ้าเกิดเป็นกูมึงเล่นเกมแทนยกคงไม่เล่นด้วยนะกูคงเลิกมันแล้ว
ฮิฮิฮิ เอาลืมใส่มะนาวโนไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไหนดูสิบาร์เทนเดอร์ท่านจะตายแบบไหน
อะไรวะ
พ่นไฟอยู่ดีว่ะ ก็เยอะอยู่ เอาละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ เป็นพวกไม่มีอะไรเล่น ไม่มีอะไรทำ ก็ช่วยๆบอกกันมาด้วยก็กันว่า
ละเล่นละเล่น
เล่นอะไรดี <laughs> โอ้โห เล่นอะไรดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว อีนี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วโผล่จังเลย อีหานี่นี่ เอาล่ะ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายกันนะคะไซโยนาระ